อร่อยจริงๆค่ะเริ่มแคะเปลือกแล้วค่ะ พี่น้องเริ่มแคะเปลือกแล้วแคะเปลือกแล้ว
Mm.
แคะเปลือกแคะเปลือกซื้อเปลือกเลยบัดนี้ตายแคะเอาทุกเปลือกเลยบัดนี้โอ้ยเนาะแซ่บบ่แซ่บบ่รู้แต่กินไม่เหลือเลยเจ้าค่ะ
Seb, we can go for round two.
นางบอกว่าฉันไปเก็บอีกแซ่บไม่แซ่บไม่รู้หมดเลยหมดถาดเกลี้ยงถาดลูกสุดท้ายแล้วแซ่บหลายนางว่ะพี่น้องอืมมึงปากหมดแล้ว last one แล้วเหรอเสียใจด้วยนะหมดแล้ว
Finish.
<laughs>
Mm.
อ่ะนะคะหอยนะคะหอยสดๆนะคะเหลืองสวยงามมากท่านผู้ชมสวัสดีจ้าสวัสดีพี่น้องยินดีต้อนรับสู่อิสานวีซ่าเด้อวันนี้เราจะพามากินอ่า
สวัสดีครับ
what is this oyster
Oysters gratinated.
หอยแมงภู่แล้วก็อบใส่ชีสแล้วก็ผักโขมพี่น้องจ๋าวิธีการทำก็ง่ายง่ายเราไปดูกันก่อนเลยจ้ะโอเคเราไปดูกันแล้วชิมเลยค่ะรสชาตินางงามจะต้องเอาตัว ใหญ่ๆนะคะ
Be careful, it's, it's gonna be hot.
อุ้ยห่อนแห้งพี่น้องจ๋านางร้อนมากเลยค่ะท่านผู้ชมค่ะอ่านะคะท่านผู้ชมนางจะร้อนมากเลยนะคะต้องเป่าแล้วนะคะไม่งั้นก็คงจะไม่ได้ทันนะคะท่านผู้ชมค่ะห่อนแห้งบอมาโชว์สิมันเป็นยังไงหน้าตา close close นี่ค่ะแบบนี้เลยนะคะกินได้ไหม Can eat ไหม or still hot
It's very hot.
อ่ะ still hot เดี๋ยวเรารอสักครู่ก่อนนะคะเอาล่ะพี่น้องมาในที่สุดเราก็รอซะจนแบบว่าเราเราทานได้แล้วนะอ่ะ take เลยค่ะ take the whole เลยค่ะนะคะน้ำลายไหลน้ำลายยืดน้ำลายสอ open ใกล้ๆ close close to the people so we can see how it look like inside นี่นะคะอุ้ยควันออกยาวๆไปหน่อยเห็นบ่อ่า taste เลยค่ะ taste เลยค่ะด้วยความแซ่บความนัวนะคะหอนบ่เสียงอย่างกวบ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 
Mmm. Delicious.
เดี๋ยวได้ชัดติมันฉันกินนะ
Mm.
พี่น้องมาด้วยจ้านี่พี่น้องของข่อยแซ่บบ่แซ่บแซ่บแซ่บเดี๋ยวดูดเปลือกเลยเด้อสิบอกปีนี้ครั้งแรกของปีนี้นะคะ
Oh, อร่อย แซ่บมากๆ
แซ่บดูดเปลือกเลยเนาะแคะเปลือกเลยนะท่านผู้ชมเนาะ you eat อ่า have ฝรั่งนะ the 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 man นะ the the man from Germany he don't he don't eat seafood and and Madame she cook my recipe นะ
And he like
And he he said he think, oh, what what smell is that? He said ว่าได้กลิ่นอะไรอยู่ในห้องครัว มันเหลือแกแกเหลือไว้จะกินตอนเช้า she she keep it for the eat in the morning and she when she come back he eat he lick the the like you do พี่น้อง
Nice.
อืม
Very good. Lekker, hè?
อร่อยมาก Put it back
อร่อย
อ่ะพี่น้องให้นางงาม taste ลอง the big one อ่ะ taste the big one อ่ะอร่อยมากเลยอ่ะ every every year ก็อร่อยทุกปีเลยนะคะท่านผู้ชมขาอืมจ้ะกินต่อไม่รอแล้วนะปลาก็สิมาห่อนแต่สูก้นออกสาวๆยาวๆอืม
Hot.
มาเด้อพี่น้องพัดอร่อยจังเลยอ่ะน้องเลยจ้ะ
Ooh, the big one is so hot.
อืมอืมอืมกินแบบนี้ได้ แกะ
So you can see.
ได้แกะเปลือกนะคะอืมมันได้แคะเปลือกแบบนี้ค่ะท่านผู้ชมพี่น้องกินต่อกินต่อบลอแล้วด้วยจ้ะแซ่บหลายกินได้แคะเปลือก
Mmm.
put the put the shell down here นะฮะอร่อย is is a lekker or because we hungry
No, it's delicious.
มันหิวหรือว่ามันอร่อยพี่น้องนางบอกว่าไม่ใช่มันอร่อยอืม
Mm.
ว่าตัวไม่ตัวมันอร่อยจริงๆเคยกินแต่ที่เมืองไทย In Thailand eat but you eat with the with the อะไรนะ scallop เนาะ In Thailand นางงามกินกับหอยเชลล์แม่นบ่ scallop with นะอบชีส
Yeah, also very nice.
ตั้งแต่จะยี่สิบปีแล้วนะนางกินไปทีไรก็ต้องไปสั่ง scallop อยู่ที่นี่ไม่ต้องสั่งแล้วค่ะมาสั่งไปสั่งที่ทะเลนะคะสั่งมาได้อีเบิร์ดทำให้นะคะความแสบนัวเหตุกันยากด้วยความลำบาก
You see the backside.
อืมได้ have you show back side นางบอกจะโชว์ตัวมัน
Mm.
แซ่บเนาะอืมจังสิ แซ่บหลายพี่น้อง ตอนนี้เวลาสองทุ่มกว่าแล้วนะ ยังไม่มืดเลย อีกสักตัวก่อนนะ ขอเอาต้นน้อยไว้ถ้าแกะกิน มันเหลือ ก็เลยเอามาอบชีสแซ่บหลายเนาะ
แซ่บ
แซ่บแห้ง ว้ายตายแล้ว not not salty เนาะ
No.
มันบ่เค็มนั่นอืมอาหารภัตตาคารนะคะเนี่ยได้ยำแขว
Mm.
แซ่บพาไปเก็บก็จะสิขี้ข้าน พาไปเก็บเนี่ยมักขี้ข้าน
You can wake me up for this.
Wake me up for what?
In the middle of the night. No worry.
You gonna come cooking เหรอ อร่อยจังเลยอ่ะ เพราะว่าชีสกับมันจะมีความมันและความเค็มของของหอย ความหอมของชีสที่โดนอบ อร่อยมาก I think only with cheese is also nice but you have แต่ว่าขอเฮ็ดซอสมัน มันก็เลยได้ความแซ่บถึงกว่าเก่ากับผักโขมกับไวน์ไวน์ขาวเนี่ย มันจะได้ความแซ่บมากโอ้ยหยุดไม่ได้ cannot stop
It's nice with the cheese and the spinach.
อืมมันต้องใส่อ่า spinach ก็คืออะไรนะ spinach ก็คืออ่าผักโขมฝรั่งที่ค่อยปลูกนั่นแหละ นี่จ้ะ ถ้าเรากินไม่ทันเราก็เอามาลวกแล้วก็ใส่ช่องฟรีซไว้กินแบบนี้เอามาใส่แบบนี้ แต่เราไม่ลวกค่ะ เราเก็บมาแล้วเราแจกกินไม่ทันเราก็แจก ก็ไปซื้อเอา ซื้อสดมา กล่องหนึ่งประมาณสองบาท สองบาทที่นี่นะสองเหรียญแซ่บอืมคอเลสเตอรอลนะคะล้วนๆนะคอเลสเตอรอลล้วนๆพี่น้องลูกผู้
In the restaurant, it's, it's special, huh?
ชาย นะ
It's something special on the menu in the restaurant.
In the restaurant เขา In the restaurant that eat only when it's special special event เขากินเฉพาะเอาฤกษ์เอาชัยหอยนางรมนะเขากินตรงช่วงปีใหม่ฝรั่งเลยแต่ว่าถ้าไปตามตลาดเขากินทั้งทั้งปีเลย ที่ตลาดสดที่เมืองอันเวิร์ปครับ เฮ็ดเบิ่งได้พี่น้องสูตรข่อยแซ่บหลาย เจ็ดนาทีละแค่นี้เด้อพี่น้องเด้อ ไปเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ลาไปก่อนจุ๊บจุ๊บจุ๊บจับจุ๊บจุ๊บกดไลค์กดติดตามกดไป สวัสดีจ้ะบ๊ายบาย ไปกินต่อว่าเธอ แซ่บหลาย แซ่บเนาะ
อร่อยมากๆ
เต็มปากเลย อืม
อืม